ขนาดเพื่อนผมไม่ค่อยฉลาดยังกางได้เลย เป็นเต็นท์ idiot proof
อีดี
ฉลาดมากจะกางไม่ไหวนะครับ
มันไม่ต้องงงเออไอ้สัตว์เอ้ย กูแท็บผิดหรือเปล่าวะ สวัสดีครับวันนี้เก่งการรีวิวจะมา รีวิวการกางเต็นท์ Naturehike Outdoor รุ่น รุ่นอะไรวะ Spider One รุ่น Spider One เป็นรุ่นเป็นเต็นท์ที่นอนคนเดียวนะครับ ใช้นอนคนเดียวเท่านั้นถ้านอนสองคนก็ต้องทับกัน ไม่หาเหรอ <laughs> ถามว่าทำไมต้องมายืนกลางเต็นท์กลางแดดอย่างนี้ เพราะว่ามันกางง่ายครับ ไม่ทันร้อนมันก็เสร็จแล้ว มาดูกันมาเริ่ม เฮีย ขี้โม้จริงๆ กลาง นี่ นี่คือ พื้นที่ที่เรานอนนะครับมีอยู่แค่นี้ แล้วต่อไปก็คือ ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร ก้าน
อ่า
โครง
เสา
เสาเต็นท์
เสาเต็นท์
มันไม่ใช่เสานะครับมันคือโครง โครงอะไรก็ถามดิ
ของอะไร
<laughs> โครงสร้าง
โอเค
<laughs> นี่ครับ
สีสุภาพ
พัวพัวพัวอันนั้นโครงสี่สุภาพ <laughs> นี่ เขากางกันแบบนี้ โอ้ มาใหม่ๆมันก็จะออโต้ให้เรานะครับแต่ตอนนี้นี่ จะได้เป็นแบบนี้นะครับนี่ เอ้าออกขา ใส่ ปึ๊บ นี่มา อ่าตากล้องมาซูมตรงนี้หน่อยสิน้อง นี่นะครับก็แค่เสียบ เสียบตรงนี้ แล้วก็เกลียว เอา จะรีบไปไหนวะเนี่ย รู้ไหมผมรีบไปไหน เพราะมันร้อน
เออ
อ่ะ แทง อ่ะลืมบอกไปตอนนี้เรามาทัวร์เลยนะ
camping ลำน้ำน่านแคนู
ทัวร์ แคนู
แคนูลำน้ำน่าน
ลำน้ำน่าน ที่หมู่บ้าน บ้านซ่าน
นาซ่าน นาซ่าน
บ้านนาซ่าน
เพราะถ้าซ่านเฉยๆจะไปอำเภอปัว
<laughs> ผม นี่นี่คือทางเข้า เราก็จะเข้าทางนี้ เรียบร้อย ที่เหลือก็แค่ใส่
ไป
อันนี้เป็นห้องอะไรอย่างก็
อ่า ฟลายชีต
ฟลายชีตนะครับ แถวบ้านผมเรียกหลังคา tent นี่ เด็กก็กางได้
ขนาดเพื่อนผมไม่ค่อยฉลาดยังกางได้เลย เป็นเต็นท์ idiot proof
idiot proof จริงๆ ใช่ใช่ เป็น tent ที่เราตามหามานานเพราะว่า
คือคนฉลาดมากจะกางไม่ไหวนะครับ
มันไม่ต้องงงเออไอ้สัตว์เอ้ย กูแท็บผิดหรือเปล่าวะ
อ่ามาช่วย เดี๋ยวก็จับตั้งเสียบแล้วใช่ไหมจับตั้ง
ถูกแล้ว
ดึงสามเหลี่ยมก่อนแล้วก็เอาเชือกมัดตอกสมอบกอ่ะพยายามไปดึงฝั่งนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเชือก
เอ้า
อ่าเชือกคนละเส้นแล้วก็ตอกเชือกมัด
เหี้ย กูแท็บผิดจริงด้วยว่ะ
เดี๋ยวต้องเตรียมสมอบก
คัด
เต็นท์นี้
ตอกลงเลย
กางง่ายมาก โง่แค่ไหนก็ยังกางได้นะครับ
นี่เอา
โอ้ร้อนเว้ยจะมากางกลางแดดทำไมเนี่ย ฆ่าเชื้อครับ
สี่โมงน่าจะดีกว่าเฮ้ย
นี่แค่นี้
อันเนี้ยเราไม่ต้องตอกสมอบกแล้วครับพี่เก่ง
อ๋อยังยังครับ เอาไปตอกตอนล่มๆ เพราะว่าถ้าเรามัวแต่ตอกสมอบกเนี่ย
นี่
มันจะทำให้คลิปวิดีโอยาวแล้วก็ดูเหมือนมันกางยาก
คือ
เสร็จแล้ว Spider One ตรงนี้จะมีรูหายใจด้วยเห็นไหม นี่ แล้วเราก็ติดคานเป็นอันสำเร็จ ครับ สวยงาม นี่
แล้วทำไมของเขาเต็ง
รูปมันจะเป็นโดมแบบนี้อ่ะดูสองข้างๆหน่อยคุณ
เออร่มหน่อยเถอะ
นี่
เขาชำนาญ
แบบนี้เลย
กลางบ่อยของเราปีหนสองหน
เสร็จแล้วครับ